อ่ะทีนี้เราก็มารู้ความหมายของการลบนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องการลบขอวกกลับมาที่เรื่องการบวกนิดนึง นะคะ ว่าความหมายของการบวกขอทบทวนความหมายของการบวกการบวกก็คือการนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันหรืออาจจะมากกว่าสองจำนวนก็ได้นะคะเมื่อเราบวกกันแล้วได้คำตอบ ผลที่ได้เราจะเรียกว่าผลบวกก็ได้ผลรวมก็ได้ผลลัพธ์ก็ได้หรือว่าคำตอบก็ได้นะคะ ต่อไปความหมายของการลบการลบก็คือการเอาจำนวนที่เรามีอยู่แล้วคือจำนวนหนึ่ง หักออกอีกจำนวนหนึ่งอย่างเช่นเอาสิบมาลบกับห้ามีตังมีสิบอยู่มีตังอยู่ห้าบาทเอ้ยมีตังอยู่สิบบาท ลบไปซื้อขนมห้าบาท ก็สิบลบห้าก็เท่ากับเหลือห้านะคะแต่ถ้าเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนก็เหมือนกัน ถ้าเอาถามว่าห้า กับสาม ห้ามากกว่าสามเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเอาห้ามาลบสาม ผลที่ได้ก็คือเป็นเป็นผลลบเหมือนกันห้าลบสามก็ได้ สองใช่ไหมคะห้าลบสามได้สองก็เรียกว่าผลลบเหมือนกันถ้าเป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการลบโดยการเอาออกนะคะ การลบโดยการเอาออก ดูสิ จากรูปภาพนะคะ จากรูปภาพ ในวงในวงรีสีฟ้า มีสตรอเบอรี่อยู่ ห้าผล นับแล้วได้ห้าผล เอาออกไป ดูลูกศรสีเหลืองเห็นไหมคะ ที่เพิ่งที่เพิ่งวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เอาออกไป สองผลเห็นไหมคะ ใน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 ลูกศรวงกลมสีเหลืองเนี่ย มัน มีสตรอเบอรี่เอาออกไปสองผล เราก็มาเขียนคำตอบข้างล่างได้ว่า ห้า เอาออกไปสองเหลือสาม นะคะต่อไปเราไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ในวงกลมสีฟ้าเช่นกัน มีสับปะรดอยู่ กี่ผลคะ แปดผล อ้าวเห็นวงเห็นสัญลักษณ์ลูกศรสีแดงวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แสดงว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการเอาออกไป เอาออกไปเท่าไหร่คะสามผล เหลือเท่าไหร่ เราก็มาเขียนได้ว่า แปดเอาออกไปสามเหลือห้า เอาเรียนพอเข้าใจไหมคะ เอาละทีนี้ลองไปดูข้อต่อไป ในวงกลมสีฟ้าอีกเช่นกัน มีแอปเปิลอยู่สิบผล นะคะนับแล้วได้สิบ เอาออกไปก็คือเห็นลูกศรสีเหลืองวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะนั่นคือสัญลักษณ์ของการเอาออกไปเอาออกไปเท่าไหร่คะหกผล เราก็มาเขียนข้อข้างล่างนั้นได้ว่า สิบเอาออกไปหกเหลือสี่คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ด้วยว่า ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้เขียนว่าสิบ การเอาออกไปก็คือเครื่องหมายลบอ่าเครื่องหมายลบสิบลบหกเท่ากับ สี่ ครูหวังว่านักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูนี้ไปแล้วนักเรียนจะสามารถไปทำการบ้านได้นะคะวันนี้คุณครูก็มีการบ้านเช่นเคย การบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยค่ะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ